แถบชุมชน YouTube แบบนี้ทำยังไงนะคะ แล้วมีเคล็ดลับอะไรบ้างในการทำแถบชุมชนเนาะ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเรามาดูกันค่ะ แถบชุมชนตัวนี้นะคะ YouTube เนี่ยจะขึ้นมาให้เราอัตโนมัติค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คน นั่นก็แปลว่าน้องๆ หรือว่าคนที่กำลังเริ่มมาทำ YouTube นะคะ แล้วผู้ติดตามเนี่ยไม่ถึง หนึ่งพัน คน จะยังไม่มีแถบตัวนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ Subscriber หรือว่าผู้ติดตามในช่องของเราเนี่ยครบ หนึ่งพัน คนแล้ว ให้เรารอสักประมาณ ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ แล้วแถบชุมชนตรงนี้เนี่ยจะขึ้นมาอัตโนมัติเลยค่ะ แต่ก็มีข้อแม้นะคะว่าช่องที่ทำเกี่ยวกับเด็กเนี่ยถึงแม้ว่าจะครบ หนึ่งพัน คนผู้ติดตามแล้วนะ แต่ก็จะไม่สามารถเปิดใช้แถบชุมชนตัวนี้ได้ค่ะ การใช้แถบชุมชนใน YouTube นะคะ ก็เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนดูค่ะ ซึ่งลักษณะของการโพสต์เนี่ยจะมีอยู่หลายแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนิ่งๆ พร้อมกับข้อความนะคะ หรือจะเป็นโพสต์สำรวจความคิดเห็นแบบนี้ก็ทำได้นะคะ สำหรับช่องที่มีสิทธิ์ในการใช้แถบชุมชนแล้วเนี่ย ทาง YouTube เขาก็มีคำแนะนำในการโพสต์มาให้เราอยู่ หก ข้อด้วยกันนะคะ เดี๋ยวอิงเอามาแชร์ให้ฟังเนาะ ข้อแรกเนี่ย เราใช้แถบชุมชนสำหรับการโปรโมทวิดีโอ การทำงานร่วมกับครีเอเตอร์อื่นๆ คือสมมติว่าเรามีโอกาสได้ไป collab กับช่องอื่นๆ collab คือการร่วมงานกันนะคะ แฟนๆที่เห็นนะคะ จากที่กดติดตามช่องเราแล้วเนี่ย เขาก็อาจจะกดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งหมด เพื่อที่จะรอติดตามคลิปคลิปนี้นะคะ สำหรับการโพสต์รูปภาพนะคะ เวลาที่เราเข้ามาในแท็บชุมชนเนี่ย เขาจะมีปุ่มเล็กๆอยู่ทางด้านซ้ายมือ ก็ให้เรามากดไอคอนที่เป็นรูปภาพตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพอะไรมาก็ได้ที่เราอยากจะโปรโมทเนาะ การแสดงผลของโพสต์ชุมชนเนี่ย โดยปกติเราจะแสดงผลเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส หมายความว่ารูปภาพของเราเนี่ยจะเป็นขนาดอะไรก็ได้นะคะ อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ แต่เวลาที่เราเลือกเข้ามาแล้วเนี่ย เขาจะครอปแบบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส และเมื่อเรากดดูนะคะ เราสามารถดูรูปภาพขนาดจริงได้โดยการกดที่รูปภาพซ้ำไปอีกครั้งหนึ่ง รูปภาพก็จะเป็น แบบ อัตราส่วนปกติที่เราเลือกไว้นะคะ ไอเดียที่สองนะคะ ก็สามารถทำแบบสำรวจมาขอความคิดเห็นจากคนดูว่าเขาอยากจะดูคลิปวิดีโอแบบไหนประเภทไหน เพราะว่าการทำคลิปวิดีโอที่มีคนอยากดู มันก็ดีกว่าคลิปที่เราคิดเอาเองว่าคนอื่นเขาน่าจะอยากดู ถ้าเราอยากจะโพสต์สำรวจความคิดเห็นเนาะ เราก็มากดที่รูปแท่ง แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยค่ะว่าเราอยากจะสำรวจความคิดเห็นหัวข้ออะไรนะคะ อย่างเช่น อยากดูคอนเทนต์ อยากดู อยากดูเนื้อหาแบบไหนเพิ่มเติมนะคะในช่อง อ่ะก็ใส่ตัวเลือกให้เขาค่ะ เทคนิคการตัดต่อวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถือ การทำ YouTube เทคนิคการสร้างรายได้ด้วยโทรศัพท์มือถือ นะคะ ก็แบบนี้เราก็พิมพ์ให้เขา กดแสดงความคิดเห็นเนาะ จากนั้นกดโพสต์ค่ะ เราก็ใช้โพสต์ชุมชนเนี่ยเป็นการสำรวจความคิดเห็นแบบนี้ได้ เคล็ดลับที่สามนะคะ ก็ให้เราเนี่ยโพสต์รูปภาพเบื้องหลังการถ่ายทำ ซึ่งโพสต์แบบนี้เนี่ยจะทำให้แฟนๆเห็นความเรียวของเบื้องหลังเนาะ ก็จะได้รับความสนใจมากๆเลยค่ะ เคล็ดลับที่สี่นะคะ เป็นการโพสต์โปรโมทกิจกรรมที่เราจัดขึ้นมาเนาะ ก็เป็นช่องทางการโปรโมทให้กับแฟนๆนะคะ ข้อห้านะคะ เราสามารถใช้โพสต์ชุมชนในการโปรโมทช่อง YouTube อื่นๆของเรา หรือจะโปรโมทช่อง YouTube ของเพื่อนของเราก็ได้ค่ะ วิธีทำเนี่ยก็ให้เราพิมพ์คำว่า แอด นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อช่องของเราได้เลย ลับข้อที่หกนะคะสำหรับช่อง YouTube ที่มีระบบสมาชิกเนาะ เราสามารถใช้โพสต์ชุมชนตรงนี้เนี่ยติดต่อกับสมาชิกของเรา ได้เลย โดยการมากดที่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นแบบสมาชิกทั้งหมด โพสต์โพสต์นั้นเนี่ยก็จะสุดพิเศษสำหรับสมาชิกค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับโพสต์ชุมชนเนาะ ถ้าใครอยากรู้หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย คอมเมนต์มาไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ